ติดตามข้อมูลข่าวสารในโครงการเราชนะสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์เราชนะไม่ผ่านยื่นทบทวนสิทธิ์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เท่านั้นนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Esan Zap จะแนะนำข้อความรู้การขอทบทวนสิทธิ์ในโครงการเราชนะต้องยื่นผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะเท่านั้นติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารและช่องทางการขอทบทวนสิทธิ์ในช่อง Esan Zap ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
การยื่นตรวจสอบสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะคะ ตอนนี้ในส่วนของกลุ่มคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน ถ้าหากใครเช็คสถานะแล้วไม่ผ่านคุณสมบัติ สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ และในส่วนของประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน ที่มีแอปเป๋าตังและก็ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่เมนูตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ค่ะ ถ้าหากท่านได้รับสิทธิ์ท่านจะได้รับการโอนเงินงวดแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองพัน บาทเลย และก็จะมีโอนทุกสัปดาห์ในวันพฤหัสบดีรวมแล้วอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท แต่ก่อนอื่นใดท่านต้องตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ถ้าหากท่านไม่ได้รับสิทธิ์ซึ่งหลายคนแน่นอนไม่ได้รับสิทธิ์ในการคัดกรองคุณสมบัติ ยื่นทบทวนสิทธิ์ แปด กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม หกสี่ ข้อควรรู้ในการยื่นขอทบทวนสิทธิ์มีดังนี้ค่ะ ในการขอทบทวนสิทธิ์ขอได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เท่านั้นไม่มีแอปพลิเคชันใดๆ แต่ถ้าหากมีปัญหาสามารถโทรสอบถามศูนย์ให้ความช่วยเหลือโครงการเราชนะในเรื่องต่างๆ ดังนี้ได้ หนึ่ง ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะการลงทะเบียนเราชนะใช้งานผ่านแอปเป๋าตังที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือว่าตรวจสอบสิทธิ์และผลการลงทะเบียนผ่านระบบอัตโนมัติที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ กด สอง นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าการใช้งานสิทธิ์ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฟังนะคะ ติดต่อที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ตรวจสอบวงเงินสิทธิ์คงเหลือผ่านระบบอัตโนมัติที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมไปถึงร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ สำหรับรายการรับเงินภาครัฐ แล้วก็ใช้งานแอปถุงเงินนะคะ ติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 เก้า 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 กด สาม ค่ะ แล้วก็คุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์ แล้วก็เสนอแนะโครงการนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่อ สาม สอง ห้า ศูนย์ ส สี่สองสาม สามสี่สองห้า ถึง สามสี่สี่สี่ เลยค่ะคุณผู้ชม อัปเดตข้อมูลข่าวสารในข้อความรู้ในการทบทวนสิทธิ์โครงการเราชนะต้องยื่นผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เท่านั้นนะคะ หากมีข้อสงสัยติดต่อข้อมูลข่าวสารตาม Esan Zap นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เลือกเมนูขอทบทวนสิทธิ์ แล้วกรอกข้อมูลส่วนตัวตามที่ระบุ แล้วก็ระบบแจ้งไว้ชื่อนามสกุลเบอร์โทรให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน เมื่อมีการตกลงตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเกณฑ์แล้วทางกระทรวงการคลังก็จะนำข้อมูลของท่านไปคัดกรองตามคุณสมบัติที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าอายุ สิบแปด ปีไม่มีประกันตน แล้วก็ไม่ใช่หน่วยงานของในส่วนของไม่เป็นผู้มีเงินได้ สามแสน บาทในปีภาษีด้วยนะคะ คุณผู้ชม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ทบทวนสิทธิ์ของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าได้หรือไม่ได้หลังจากที่ทบทวนสิทธิ์ไปแล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ผลการพิจารณาทบทวนสิทธิ์เป็นอันสิ้นสุดจะได้หรือไม่ได้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ Esan Zap นำข้อมูลความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ขอให้ทุกคนผ่านโครงการเราชนะได้รับสิทธิ์ เจ็ดพัน บาทเราทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ